ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รูปเป็นอิตถินทรีย์นั้นเป็นไฉน สวดทรงหญิง เครื่องหมายให้รู้ว่าหญิง กิริยาหญิง อาการหญิง สภาพหญิง ภาวะหญิง ของหญิงอันใด รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอิตถินทรีย์ รูปไม่เป็นอิตถินทรีย์นั้นเป็นไฉน จักขายตนะละถึงกับพระริงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปไม่เป็นอิตถินทรีย์ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รูปเป็นปุริสินทรีย์นั้นเป็นไฉน สวดทรงชาย เครื่องหมายให้รู้ว่าชาย กิริยาชาย อาการชาย สภาพชาย ภาวะชาย ของชายอันใด รูปทั้งนี้เรียกว่ารูปเป็นปุริสินทรีย์ รูปไม่เป็นปุริสินทรีย์นั้นเป็นไฉน จักขายตนะละถึงกับพระลิงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปไม่เป็นปุริสินทรีย์